สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวันนี้นะคะจะเป็นคลิป speed build ที่เราจะมาสร้างบ้านให้กับคิตตี้และเคอร์บี้เป็นตัวละครหลักของเราที่ใช้ในการเล่น Not So Berry Legacy Challenge เราเล่นมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงตอนนี้รุ่นที่เจ็ดแล้วนะคะเป็นการ challenge ชาใจใน gameplay เนี่ยที่น่าสนใจมากๆเลยอย่างที่บอกไปว่าเราติดซีรีส์นี้มากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนุกมากกับการได้เล่นคิตตี้เคอร์บี้เพราะว่าได้ทำสวนได้เขียนหนังสือมันใช้ชีวิตแบบว่า slow life มากๆเลยอะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกมากๆเลยนะถ้าใครไม่ชอบดูชอบเล่นเอาไปเล่นก็ได้นะคะเราได้ทำการแปลกฎกติกาทั้งหมดไว้แล้วนะคะส่วนในภาคเสริมเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เข้ามาด้วยหลายภาคนิดนึงแต่ว่าถ้าใครที่ค่อยๆเก็บภาคเสริมมาอยู่แล้วอะค่ะมันเป็น challenge ที่เขียนขึ้นมาแบบว่าหลายปีมากๆแล้วนานมากแล้วคุณผู้ชมแล้วคือมันยังฮิตกันจนถึงทุกวันนี้เลยเพราะอะไรรู้ป่ะพอเราได้เล่นแล้วอะเรารู้เลยอะคือตอนที่เราอ่านเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอุ๊ยแต่ละรุ่นมันทำอะไรไม่เหมือนกันเลยอ่ะในสิบรุ่นมันมีกฎกติกาที่จะต้องก้าวข้ามผ่านไปเนี่ยแตกต่างกันทุกแบบเลยนะคะแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ย character ของเขาก็จะชัดเจนมากๆเลยอย่างเช่นว่ารุ่นที่เจ็ดเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกทางด้านความรักไม่ค่อยกล้ารับความรักหรือว่าไม่ค่อยกล้าที่จะออกไปเผชิญเพื่อจะตามหาความรักอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละรุ่นอ่ะมันมี character ที่ชัดเจนแล้วต้องบอกเลยนะว่าเรามาเล่นใน Not So Berry เนี่ยเราเล่นแบบเราเล่นแบบว่าเหมือนเราเอาบทละครนั้นแล้วเอามาเล่นไปตามบทละครนะคะไม่ได้เอาตัวเราเป็นที่ตั้งว่าฉันจะให้น้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือเราไปอ่านกฎกติกามาทั้งหมดแล้วเราก็อุ๊ยเขาเป็นคนแบบนี้เราจะเล่นเขาไปในทิศทางแบบนี้ซึ่งมันทำให้เกมเราสนุกแบบว่าสนุกมากในฐานะคนเล่นเองนะคะแล้วเราก็เชื่อว่ามีคนดูที่เขาก็สนุกไปกับเราด้วยก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ชอบคือแต่ละ generation เขาจะมีบุคลิกที่เด่นชัดกันคนละแบบมีกิมมิคกันไปคนละแบบและมันไม่พอแค่นั้นมันมีเรื่องสีเข้ามาด้วยคือพออ่านกติกาเนาะเราก็อุ๊ยรุ่นแรกสีมิ้นท์อยากสร้างบ้านสีมิ้นท์รุ่นที่สองสีแดงก็ได้สร้างบ้านสีแดงแล้วเราเป็นคนที่ชอบเล่น The Sims แล้วเราสร้างบ้านอย่างที่คุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันนะนะว่าเราชอบ Build Challenge ชอบมากชอบแบบชอบที่สุดเลยชอบหาทำไปเรื่อยชอบมากๆเลยนะคะมันก็เลยยิ่งเป็นการท้าทายอีกอะว่า สร้างบ้านในธีมสีของรุ่นนั้นๆไม่พอ มันจะต้องแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรเดียคะมี character ของตัวละครเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยอย่างเช่น generation เนี่ยเขาจะเป็น generation สีชมพู แล้วก็เขาจะต้องมีสวนนะคะเขาบอกเลยนะว่าจะต้องเป็นสวนที่ well maintained ก็คือได้รับการดูแลอย่างดี ดีโดยตลอดเลยนะคะ คือแบบว่ามันก็เลยอยากจะสร้างเป็นดงดอกไม้คุณผู้ชม อย่างที่เห็นไปในคลิปนี้ก็ครึ่งคลิปก็น่าจะเป็นการจัดสวนดอกไม้สีชมพู คือเราอยากจะแบบว่าจัดสวนสีชมพูเยอะๆๆๆๆเลย ถ้าใครติดตามมาเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเอ้ยตอนแรกๆน้องเขายังปลูกแค่แบบว่าต้นนู้นต้นนี้ก็คือเล่นแบบ rag to riches ด้วยนะคะ เพราะเราไม่อยากรวยมาก ถ้ารวยมากเรากลัวว่าเราเองเนี่ยคนเล่นเองจะเบื่อกับการเล่นซิมนะคะ เพราะเราไม่ชอบเล่นซิมรวยๆใช่ไหมเราชอบความลำบาก คือรุ่นเนี้ยตอนแรกก็คือหาหาอะไรเก็บได้เอามาปลูกได้ก็ปลูกไป แต่ว่าตอนเนี้ยเราก็จะตั้งใจปลูกแค่พืชพันธุ์นานาผักหรือว่าดอกไม้ที่จะต้อง well maintain ใน garden ของเขาเนี่ยเราจะทำเป็นแค่สีชมพูก็คือ ถ้าเจอดอกไม้อะไรสีชมพูเราก็จะซื้อมาแล้วก็เอามาปลูกเอามาเพาะพันธุ์ในสวนของเราอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันมันน่ารักมันสนุกแล้วก็คือที่แปลกไปกว่านั้นก็คือรุ่นนี้เราไม่ได้เล่นแค่ตัวละครตัวเดียวนะคะ เราเล่นสองตัวด้วยกันเลย ก็คือเขามาเป็นฝาแฝดไงเพราะว่ากฎของรุ่นสีส้มเนี่ยเขาบังคับว่าจะต้องมีลูกที่เป็นฝาแฝดและเป็นฝาแฝดเฉพาะสองคนนี้เท่านั้นตอนที่ตอนแรกที่เราตัดสินใจนะคะเอาแบบ sincerely คุยกันตรงๆเลยเราจะเล่นกับเคอร์บี้แต่เราก็บอกตรงว่าทำใจไม่ลงกับการที่จะทิ้งคิตตี้ฝาแฝดเขาไว้อยู่ที่บ้านเราคิตตี้เนี่ยเขาก็มีปากมีเสียงกับแม่เขาด้วยเราก็เลยคิดว่าเอาวะทั้งทีละไหนๆจะเล่นทั้งทีแล้วไม่เคยเล่น rag to riches แบบ twins มาก่อนเลยไม่เคยเลย อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นแบบ twins แล้วก็ปวดหัวดีค่ะ เพราะว่าการบังคับซิมมากกว่าหนึ่งตัวคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วอะนอกจาก bug และ glitch ที่เราเจอโดยปกติในเกมนี้อยู่แล้ว มันมันยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่เลยก็คือโบ๊ะบะมากแล้วตัวละครทั้งสองตัวเนี้ยเหมือนเขาเขาเดินเรื่องมาด้วยตัวของตัวเองอะเราจะพูดได้ไงเดียคุณผู้ชม Not So Berry ที่เราเล่นเนี่ยมันก็มีกฎกติกาลอยฟ้าเป็น paper อยู่แล้วใช่ป่ะในในอินเทอร์เน็ตอะเป็นกติกาที่เขาเขียนมาอยู่แล้ว แต่พอเราเล่นไปจริงๆอะตัวละครแต่ละรุ่นอะกับการเติบโตมาของเขาอะมันเป็นแบบตามที่เขาเขียนไว้เป๊ะๆเลยอะถ้าใครติดตามมาจะรู้ได้นะคะ แล้วเราก็รู้สึกอื้อหืออื้อหาว่า เฮ้ย แกรู้เหรอว่าฉันจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันมันสนุกมันตื้นตันใจมาประทับใจแล้วในทุกๆการเปลี่ยนผ่านของรุ่นเนี่ยนะคะ มันจะรู้สึกใจหายใจคว่ำอะเพราะว่าการเปลี่ยนผ่านในแต่ละรุ่นมันก็ต้องต้องมีการที่บรรพบุรุษเนี่ยได้ล้มหายตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็มันมันเป็นอะไรที่เฮ้ยมันเล่นเป็นครอบครัวมันเล่นเป็น generation แล้วมันมันอิ่มเอมหัวใจแล้วมันก็เสียใจแล้วมันก็คือเอาง่ายๆว่าอินนะคะ <laughs> แค่นั้นเลยอ่ะเราว่าตอนนี้ก็พูดมาประมาณหกนาทีแล้วใช่ไหมคะเราควรจะเข้ามาในเรื่องบ้าน speed build นี้แล้วนอกจากที่เราจะมาเมาส์กับคุณผู้ชมแล้วหนึ่งเราก็จะต้องมาพูดเรื่องบ้านหลังนี้ด้วยก็อย่างที่บอกไปว่าเน้นทุกอย่างให้ดูเป็นสีชมพูมันปังออกมาให้รู้ได้ว่าบ้านหลังนี้คนที่เขาอยู่เขาชอบสีชมพูเขาเป็นรุ่นสีชมพูก็บอกเลยว่าฟิลเตอร์สีชมพูนะคะแล้วก็หาดอกไม้เนี่ยมาแต่งก็จะมีพุ่มไอ้ดอกขาวๆเนี่ยสวยมากเลยนะของ Island Living นะคะเราเอามา รวมกับ base game แล้วก็รวมกับ Romantic Garden ก็คือเป็นอะไรที่สวยมากแล้วแพ็ค Romantic Garden เนี่ยดอกไม้เขาสวย ดอกไม้เขาสวยไม่พอมันดูหวานมันดูแบบว่าชดช้อยดูอ่อนช้อยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่า เราเนี่ยพยายามจะปู terrain มาในสไตล์นี้ ซึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะพูดได้ว่า เอ้ย แล้วทำไมไม่ปูเป็นพื้นไปเลย เพราะว่าถ้าเป็นพื้นมันเสียตังค์แล้วเราก็ดูตังค์เราตลอดเลยบ้านหลังนี้น่าจะลงจบแล้วน่าจะไม่เกิน หกสิบเค นะคะ สามารถซื้อได้ และเราก็เชื่อมั่นในฝาแฝดของเราว่าเขาจะต้องหาเงินได้แน่ๆ แล้วก็คือพอมีบ้านหลังนี้เดี๋ยวมันก็จะต้องมีบ้านหลังต่อไป เพราะคุณ mheemeesim อยากจะเอาเขาอยู่ในครัวเรือน เขาเรียกว่าอะไรดี อยู่เป็นสองครอบครัวอยู่ในอยู่ในครอบอยู่ใน gameplay เดียว เอ้ย เป็นสองครอบครัวอยู่ใน household เดียวก็คือคิตตี้ ถ้าเขาไปมีแฟนมีลูกเราก็จะเล่นไปกับเขาด้วยจนกว่าเราจะเปลี่ยนผ่านไปอีก generation หนึ่งอะค่ะ คือใจอยากได้อย่างนั้น แล้วเราก็ในใจเราอะนะ เราคิดว่าเราจะเล่นแค่เฉพาะบนพื้นที่นี้ เราจะไม่ไปที่ที่ใหญ่กว่านี้แล้ว เราจะมาจัดการบนพื้นที่นี้ให้มันเติบโตไปด้วยกันกับคนเล่นกับคนดู แล้วก็กับ gameplay ที่เราเล่นนะคะ ก็บอกเลยว่าตอนที่เราแต่งสวนเสร็จอะรอบๆ landscape อะไรอย่างเงี้ย เราชอบมากคุณผู้ชมมันหวานหวานมาก เราไม่มี trick อะไรเลยนะคะ ถ้าติดตามกันมาเรื่อยๆจะรู้เลยว่าเราจับวางมั่วๆซั่วๆคุณผู้ชมเหมือนพอเราวางไปแล้วใช่ปะเห็นตรงไหนโหว่เราก็แค่เอามาโปะโปะ <laughs> เอามาโปะโปะโปะลงไปนะคะเนี่ยแล้วก็เนี่ยเห็นปะตรงนั้นมันเหลือไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เอาดอกไม้ค่ะคุณผู้ชมฟิลเตอร์สีชมพูแล้วก็หยิบดะเลยหยิบแบบเอ้ยเอาต้นนี้มาไว้ตรงนี้เอ้ยเอ้ยเอาต้นนี้มาไว้ตรงนี้อีกนิดนึงก็น่าจะดีแล้วมันก็ออกมาโอเคเลยนะมีโต๊ะปิกนิกไว้ด้านนอกโต๊ะหนึ่งทีนี้ใครติดตามมาก็จะรู้เนอะว่าคิตตี้เนี่ยเขาจะเป็นคุณครูสอนโยคะแต่พอเขามีเงินในระดับหนึ่งแล้วอะค่ะเราคิดว่าเราจะไม่ให้มาสอนโยคะที่บ้านแล้วเราจะเปลี่ยนให้ไปสอนโยคะที่สวนที่คุณตาน่อมนะที่น้องน่อมเนี่ยเขาได้สร้างไว้ให้เป็นแบบว่าเป็นสถานที่ทำงานของคิตตี้ไปโดยปริยายเลยแล้วบ้านหลังนี้มันจะได้มีความ private มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าเคอร์บี้เขาก็อยู่ด้วยไงใช่ไหมเราก็อยากจะให้เคอร์บี้เนี่ยเขาก็ต้องไปเป็นนักธุรกิจคือเราอยากให้เด็กๆเนี่ยเขาลงตัวเขา balance กันเป็นสองครอบครัวที่ balance กันได้อยู่ในพื้นที่เดียวกันก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคลิปเนี้ยสร้างก่อนที่ episode ที่สี่ของคิตตี้กับเคอร์บี้จะปล่อยเพราะฉะนั้นใน episode ที่สี่ที่คุณผู้ชมเห็นว่าเราเนี่ยเริ่มสร้างบ้านคุณผู้ชมที่เราบอกว่าสร้างบ้านแบบเร็วๆอ่ะก็เราจะยึดตามบ้านหลังนี้เป็นหลักแบบว่าแล้วก็จะให้ใน storyline เนี่ยเราจะให้รู้สึกแบบว่าเอ้ยค่อยๆขยายขยายขยายตัวขึ้นมาจนเป็นบ้านหลังนี้นะคะแต่หลังนี้มันไม่ใช่หลังลงจบของ generation ที่เจ็ดแน่นอนเพราะว่าเขาจะต้องมีครอบครัวเขาจะต้องสืบทายาทสืบตระกูลกันต่อไปและคิตตี้เขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาด้วยเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นทาวน์ house ไหมหรือว่าอาจจะเป็นบ้านที่ใหญ่โตขึ้นมาหรือเปล่ามีสองชั้นหรือเปล่ามีสวน Greenhouse Glass House อยู่ติดกับตัวบ้านไหมก็เดี๋ยวค่อยให้ gameplay มันพาจินตนาการของเราไปจินตนาการของเราณตอนเนี้ยที่เราเล่นอยู่กับเขาก็คือโอเคเดี๋ยวจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งเนาะแล้วก็เก็บตังค์ซื้อบ้านนี้แล้วก็ค่อยไปมีลูกมีครอบครัวเป็นของตัวเองกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมก็ อย่างที่บอกไปว่าเคอร์บี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวแล้วก็ในกฎกติกาของเคอร์บี้เราจะต้องเล่นเขาไปจนถึงวัย adult เลยมันอาจจะเป็นช่วงซีรีส์สีชมพูที่อาจจะยาวนานกว่าซีรีส์กว่ากว่าเขาเรียกว่าอะไรกว่ารุ่นอื่นๆเออเพราะว่าเขาจะต้องเล่นไปจนถึงวัย adult เลยแล้วเขาค่อยออกมาตามความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยาวนานกว่านิดนึงบางรุ่นที่มันไม่มีกฎอะไรที่มันจะต้องเล่นถึงวัย adult พอถึงวัย young adult เราก็เปลี่ยนผ่านได้มันก็จะจบเร็วไปโดยปริยายนะคะคืออย่างที่เราบอกแหละว่าเรามีเวลาเมื่อไหร่แล้วเราอยากเล่นซีรีส์นี้เมื่อไหร่เราก็จะมาเปิดคอมแล้วก็อัดไปเลยคุณผู้ชมมันจะได้สนุกแล้วเราก็บอกเลยนะว่าเราสนุกจริงๆนะบาง episode อาจจะเห็นว่าอุ้ยคุณมีทำไมเสียงคุณมีอ่อยๆอ่อยๆอิงๆไม่มีอะไรเลยนะคะแค่ไม่ค่อยสบาย <laughs> แล้วเวลาไม่สบายอ่ะเราจะเป็นคนที่อู้อี้นิดนึงคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่มันมันไม่ได้ไม่สบายหนักนะคะคุณผู้ชมก็แค่ป่วยอ่อนๆแอดๆตามประสานะคะตามประสาอากาศมันไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมเราเราไม่ได้ป่วยเพราะว่าเราอ่อนแอนะจริงๆก็คือเราอ่อนแอนั่นแหละทีนี้โซน living space <laughs> เน้นเมาไม่เน้นอธิบายไม่เน้นอธิบายบ้านอะไรเลยว่าเขาหยิบอะไรใส่ดูกันเองเน้นเมาค่ะคือเราก็นั่นแหละคุณผู้ชมใช้ ผนังใช่ปะด้านนอกสีชมพูจาก Horse Ranch เพราะมันสวยด้านในเนี่ยเราก็เล่นเป็นพื้นสีเข้มแล้วก็เล่นเป็นเฟอร์นิเจอร์สีชมพูผนังเราเล่นเป็นสีขาวนะคะเพราะว่าไม่งั้นถ้าชมพูหมดเลยอ่ะมันจะดูมันจะดูแบนมันจะดูไม่มีมิติแล้วมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรที่มันปังขึ้นมาใช่ไหมก็จะให้สีต่างๆมาตัดกันนะคะแต่ว่าสีหลักๆที่เอาเข้ามาเสริมเนี่ยก็จะเป็นสีชมพูสีไม่ใช่สีขาวสีน้ำตาลเข้มเออเป็นหลักเลยการที่คุณผู้ชมเอ้ยคุณผู้ชมอุ๊ยพูดผิดขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนต้นคลิปอะที่คุณผู้ชมเห็นว่าอุ๊ยทำไมสีมันฟุ้งๆจังคือตอนนี้เราได้ลง Reshade ให้กับเครื่องของเราแล้วนะคะแล้วเราอะคือที่เราลงเนี่ยเพราะว่าคิตตี้กับเคอร์บี้เลยนะเรารู้สึกว่าคิตตี้กับเคอร์บี้ถ้ามี Reshade แล้วมันจะดูแบบว่ามันยิ่งเข้ากันมากแล้วพอเราได้ใส่ Reshade เข้าไปอ่ะมันก็ยิ่งเข้ากันไปโดยปริยายมันดูแบบว่ามันดูนวลเนียนทุกอย่างมันดูเข้ากันไปหมดเลยเพราะฉะนั้น Reshade เนี่ยเราไม่ได้เอามาเล่นใน gameplay นะเราเอามาแค่ถ่ายรูปซิมหรือว่าทำเป็นการ play test บ้านแบบตอนต้นคลิปหรือว่ารูปตอนปิดคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราแค่จะเอามาช่วยใส่เป็นฟิลเตอร์ให้รูปหรือว่าให้ภาพของเราที่เราจะ present ออกมาให้คุณผู้ชมดูเล็กๆน้อยๆเนี่ยสวยขึ้นแต่หลักๆเลยเราก็จะเล่นไปกับสีเกมนะคะเพราะว่าเราลองมาเล่นไปกับสี Reshade แล้วเราบอกตรงๆเลยว่าเราไม่ไหวจริงๆอะคุณผู้ชมเราพยายามปรับมากๆเลยอะปรับแบบว่าปรับให้มันเข้ากับสายตาเรามากๆเราก็ยังแสบตาอยู่ดีนะคุณผู้ชมคือเราเล่นไม่ไหวจริงๆนะแต่พอมันปรับมาเป็นภาพไม่ว่าบ้านที่เสร็จแล้วเราใช้ Reshade อัดเข้ามาเพื่อช่วยให้มิติเงาอะไรเงี้ยมันคมยิ่งขึ้นคือมันสวยแบบสวยมากอะเราเข้าใจคนที่เล่น mod เราเข้าใจมากๆเลยนะคะแต่ก็เข้าใจเราด้วยว่าถ้าเราเล่นกับ Reshade เราไม่ไหวจริงๆเราสนุกกับการที่เล่นเป็นสีของเกมแต่ว่าการที่เอา Reshade มาช่วยฟิลเตอร์รูปเนี่ยเราเรา happy มากก็ค่อยๆปรับค่อยๆจูนกันนะคะบางคนเห็นเอ้ยทำไมต้นคลิปสีมันแปลกๆจังหรือดูอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจกันเนาะไฟที่ใช้ด้านล่างบ้านนะคะก็จะใช้ไฟจากของ Eco Lifestyle ม่านตรงนี้ก็ใช้จากของ High School Years ขึ้นมาทางด้านบนบ้านเนี่ย ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำเป็นเหมือนเดินขึ้นมาบันไดก็เจอกับห้องนอนไปเลย แต่ทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย privacy เลยอะคุณผู้ชม ห้องน้ำของบ้านเนี่ยมันจะมีทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างเลยนะคะ สามารถ อาบน้ำแล้วก็ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งบนและล่างเลย แต่ว่าตอนที่ตัด speed build อยู่ก็อุ๊ยฝักบัวเราหายไปไหนวะหรือว่าเราลืมใส่ฝักบัวหรือเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ทีนี้บ้านที่อัพขึ้นไปใส่ฝักบัวแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เราก็เลยแบ่งพื้นที่เป็น landing area ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบว่า privacy private ใจขึ้นมาเนอะเป็นห้องนอน แล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะใช้เป็นเตียงนะคะ ที่เป็น bunk bed ไปก่อน เพราะว่าเขายังไม่มีห้องส่วนตัวหนึ่งเลยคือเราต้องการ perk ของ small home เรายังต้องการ perk ต่างๆ มาช่วยของช่วยเราในการเล่น gameplay นะคะ คุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าไอ้แถบสีฟ้าๆด้านบนจอเนี่ยมันจะไม่เกิน หนึ่งร้อย tiles เพราะฉะนั้นเราจะได้ perk ขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่เป็น small home แล้วก็ตกแต่งบ้านนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยติดผนังเอ้ยติดผ้าม่านนะคะพูดผิดเยอะหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชมในหัวมันคิดอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ติดราวม่านก็มีเอาโยคะเนี่ยที่เราคิดว่าจะไปเล่นด้านนอกก็เอามาเล่นด้านในดีกว่าเผื่อตื่นนอนก่อนนอนเล่นโยคะแล้วก็ค่อยนอนเนาะด้านนอกก็จะมีแค่โซน meditate ไป ทีนี้ก็ทำการติดไฟของ Growing Together เอามาย่อขนาดลงนะคะ ไม่งั้นใหญ่ไป ทางด้านหน้าตรงนี้เราอยากให้มีชั้นหนังสือ เพราะว่าเคอร์บี้เขาจะชอบเขียนหนังสือนิยายรักใช่ไหมก็อยากจะมีชั้นไว้ให้เขาเก็บหนังสือของเขาเอง หรือว่าเป็นซื้อหนังสือก็มโนไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยโคมไฟด้วยต้นไม้แห้งนิดหน่อยไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะ เพราะว่ายังไม่อยากเสียเงินเยอะนะคะ และขยะบ้านนี้ก็จะมีแค่ด้านนอกที่เดียวเท่านั้นเลย เราต้องดูสภาพคล่องทางการเงินของเราอีกที เพราะเราไม่รู้เลยว่าคิตตี้จะไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนแล้วรวย หรือเปล่าเราไม่รู้เลยว่าน้องจะซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้เราก็สร้างแค่กลางๆไว้ก่อนพอเก็บเงินง่ายๆ แล้วก็พอมาซื้อบ้านง่าย ๆนะคะ ปิดจบด้วยการทำ terrain paint ไปตามทุกจุดของบ้านเลย ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนะคะ ส่วนยุบยับอะไรอย่างเงี้ยต้องลง terrain ให้หมดเลย และนี่ก็คือฉากจบของบ้านหลังนี้นะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบบ้านหลังนี้กันนะคะ อันนี้ก็ใส่ Reshade นะ วันนี้คุณมีขอตัวก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ